ขอฝากร้านเติมเกม แซด โก จี เอช รับเติมเกมมือถือ ใช้เพียง ยู ไอ ดี ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจากช่อง DaxGerr มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ มันต้องบวกสิบสองเลยคุณเพชร เอาจริงเหรอ ทุบจนมึงเมื่อยอ่ะ เอาดิ ครับคลิปนี้ก็ผมจะตีนะครับ ทั้งตัวเลยนะ ถึงเวลาแล้วทุกคน มันต้องมาแล้วแหละ ไป ผมว่า เอาเก้าก่อน เดี๋ยวเราเอาเก้าให้ครบก่อนนะ เฮ้ย มาถึงก็ติดเลยครับ ผมไม่ใส่กันรถนะ ผมใส่ทีตอนไอ้นี่เลย ตอนหกสิบนะ โอ้โห สามคลิกแล้วพ่อ เอ้ย มา อ้าว แพ็คเด้งมาอีกแล้ว ใจเย็น ไป ขึ้นเก้าไปเลย เอ้ย ทีเดียวเลยทุกคน เช้านี้มันวันของเราว่ะ บวกสิบ ผมสองคลิก ขอให้ได้ให้โดนนะครับ ขอบคุณครับ อยู่ให้เปลืองแมวไม่สำเร็จเลย <laughs> ผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มา ไปประดับต่อแล้วกัน เจ็ดไหม อื้อหือ เฮ้ย สามทีแล้วนะ เดี๋ยวขอวนสักรอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย สามที เกินไปแล้วนะ นะ ขึ้นดิ แปด โอ้โห เล่นเราแล้วอ่ะ แปดแล้ว <laughs> ทำไมดองมามันหมดเร็วจังอะ เดี๋ยวลองตี ตีชุดก่อนแล้วกันนะ โอ้โห อะไรเนี่ย สามทีแตกหมด สี่ที อ่า แพ็คเด้งคู่เลยครับ เก้า เดี๋ยวผมซื้ออีกอันหนึ่งก่อน เออ เหนื่อยว่ะ มันไม่มีแพ็คลดราคาแล้วใช่ไหม มันไม่มีแพ็คลดราคาเราก็อย่าไปหยองนะ เงินทองต้องใช้นะครับ สี่ร้อยไปก่อนเลย มา อย่าขึ้นไหม แม่งโคตรดื้อเลยว่ะ <laughs> โอ้โห ยังเดือด เอาดิ ขึ้นไหมล่ะ โอ้โห สองพันห้า นะครับ สองพันห้า จะเอาใช่ไหมล่ะ จะเอาก็มานะ ไอ้เหี้ย มันเดือดจริง มันเดือดว่ะทุกคน เอาดิ มึงจะเอาจนจนกว่ามันจะขึ้นน่ะ แม่งโคตรดื้อเลย ลงหกสองรอบ โอ้โห ทุบจนมึงเมื่อยอ่ะ เอาดิ ไอเวน ร้อนแล้ว สี่ร้อยมันน้อยไปนะ ผมว่า สิบเลยไหม หินเหลือๆแล้วไป สิบ เอาดิอะ มึงเมื่อยอะ ไม่ขึ้นให้มึงเมื่อยอะ <laughs> จะเอาจนกว่ามึงจะเมื่อยอะ ไอเวน โอ้โห เดือดว่ะ มันเดือดว่ะทุกคน หายใจก่อน <laughs> สี่ร้อยก้อนหายวับ เรทอะไรวะเนี่ย เอาสี่ร้อยแล้วกันนะ ผมว่าเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันคลิกแล้วมันขึ้นเร็วแล้วมันไม่ได้ใช้เนาะ สี่ร้อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยยา ตกใจเลย นึกว่าแม่งตี นึกว่ามีหินตี ไม่ได้ใส่กันรถนะ เดี๋ยวแม่งลงเก้า เฮ้ย ได้อยู่ อันนี้หนึ่งคลิก หนึ่งคลิกไง มันเห็น มันเริ่มเมื่อยแล้วไง ทุกคนนึกออกปะ มันเริ่มเมื่อยแล้วไอเนี่ย มัน มันเริ่มเมื่อยแล้ว มันบอก โอ้โห เหี้ยนี่มัน มันเดือดไง มันเมื่อยแล้ว ไป ชิ้น นี่ไง มันเมื่อยแล้ว เห็นไหม เฮ้ย สูตรนี้ได้อยู่ เออ เราต้องนวดให้มันเมื่อยก่อน นะครับ เออ เออ พอมันเมื่อยแล้วมันไม่มีแรงแล้ว ผมว่าอันนี้ต้องสักแปดร้อย เพราะว่าเยอะอยู่ เอาอันไหนก่อนดีอะ เสื้อหรือไอ้นี่ กดรัวๆไม่ติดแดงเลยอะ <laughs> เอาเสื้อก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เอ้ย มาเร็วอะทุกคน มันเมื่อยแล้วไง เออ มันเมื่อยแล้ว เอาดีเร็ว โอ้โห เลทอะไรของมึงวะเนี่ย เมื่อยยัง อ่า เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว เริ่มง้างไม่ไหวแล้ว เออ มันดื้อว่ะ <laughs> มันเมื่อย มันเมื่อย ทุกคน มันเมื่อยแล้ว ขาดอีกสามชิ้น ไป เฮ้ย มันเมื่อยของจริง อีกสองชิ้น ขาดสองชิ้น อันเนี้ยซื้อกัน โอ้โห ขาดอีกสองชิ้นนะ ผมให้ทีละสิบคลิกแล้วกัน สิบคลิก จะขึ้นไหม เอาอะไรดี เอาเสื้อก่อนดีกว่าผมว่า ใกล้อาวุธน่าจะ น่าจะง่ายนะ โห ถามจริง สองพัน บาท แพ็คเดียว สองพัน บาท อะไรวะ มันเอาเรื่องวะ อุ้ย กดผิด มา ไม่กลัว นั่น แดงเลย โอ้โห ผมว่ามันเอาเรื่องว่ะ เอาดิ เออ ขึ้นแล้ว อ่ะ เดี๋ยวซ่อมก่อน เจ็ดพันห้าเลยเหรอ เฮ้ย เท่าไหร่วะ หก ผมมีอะไรให้ขายไหม ผมดูแป๊บ อ่ะ ไปก่อนเลย อืม มันดื้อว่ะ ทุกคน มันยังไม่เมื่อยพอไง อืม เดี๋ยวนะ จริงๆอะ ถ้าผม ผมเติมข้างนอกดีป่ะ แพ็คเด้งพวกเนี้ย โอ้ โทษครับ มาแล้ว ทรัพยากรเรามาแล้ว แต่จริงๆอะ เรา ไอ้นี่เรามาทำไมวะนะ เอามารวมป่ะ เหรอ ต้องคืนนั่นแหละ นะ เออ นั่นไง โอ้โห ตอนแรกมีเท่าไหร่นะ มีเก้าแสน ตอนแรกมีเก้าแสนนะ เออ ตอนนี้เหลือ แปดแสนหกห้าพัน โดนไปประมาณ สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าพันแมวก็เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแพ็ค เจ็ดแพ็ค เออ โดนไปเจ็ดแพ็ค นะครับ พอแล้วมั้ง
A few moments later.
ผมจะตีให้สิบสองทั้งตัวเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเหลือแมวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะใช้ทรัพยากรไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ เอาอาวุธก่อนละกัน ไป สิบสองนะครับ ฮึบ หืม ไปอีก สาม โอ้โห แพ็คเด้งเรียบร้อยนะครับผม โอเค อ่ะ ไปต่อครับ สิบสอง อืม ไม่ติดนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อเลย อันนี้ใช้อีกเท่าไหร่ อีกเจ็ดนะครับ ใช้อีกเจ็ดกันแตกใช้อีกหนึ่ง โอเค ผมซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า สิบสองแล้วนะครับ โอเค ใช้ได้นะ เดี๋ยวมาดูที่ เอา เอาซิว่าอาวุธตีได้ไหม นะครับ ผมตีที่เสื้อก่อนดีกว่า อ่ะ ไป มันยังมีการลดอยู่นะครับ อ่า เสื้อสิบเอ็ดเรียบร้อยนะ แพ็คเด้งเรียบร้อยนะครับ อ่า สิบสองแล้วนะครับ สิบสองแล้ว เดี๋ยวสงสัยต้องทักร้านเติมเกมสักหน่อยนะ เพราะว่าเราจะได้มีของมาตีเพิ่มนะครับ ตอนนี้นะ เมื่อเราสิบสองชิ้นแล้ว ก็ไอตัวของแพ็คเด้งเนี่ยมันเติมได้แค่ มีเวลาเติมแค่สองชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันคุ้มด้วยนะครับ เติมได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอได้นะ ระหว่างที่เราจะตีรอนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมไปต่อที่ตัวมัฟครับ ไป โห ไปอีก อื้อหือ ไม่ติดนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาการลดมาก่อนนะครับ เอาการลดมาสิบก้อนก่อน เอ๊ะ ตัวนี้ ตัวนี้ โอเค สิบก้อนนะครับ แล้วก็มาคลิกได้อีกสองคลิก อ่ะ ไป อืม ไม่ติดนะ ต้องเอาอีกสิบเอ็ดก้อนนะครับ ติดไหม โอ้โห ไม่ติดเลยนะ ไม่ติดเลยนะ ก็ร้านบอกมาแล้วนะครับ ว่าสองแพ็คละสามพันนะครับ ก็แพ็คละพันห้านะ เออ ครับ ก็จะได้มีของมาตีเพิ่มนะ เดี๋ยวผมเปิดก่อน ผมมีอันนี้อยู่ ผมเอาไว้ตีประดับใช่ไหม แต่ผมจะตีชุดก่อน ผมเปิดชุดก่อนแล้วกันครับ แล้วก็มีอะไรแลกได้อีกไหม มีตรงนี้อยู่นะ ผมน่าจะต้องแลกเซนนีในการคราฟก่อนหรือเปล่า โอเค อ่ะ มาแล้วครับ แอคกว่าสิบสองนะ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมแลกอันนี้สักเท่าไหร่ สองพันก่อนแล้วกันนะครับ เอาไปเป็นเงินในการในนี้นะ การใช้จ่ายนะครับ โอเค เก้าหมื่น อันนี้ก็รวมไปนะครับ เดี๋ยวผมโอนตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ ค่าใช้จ่าย สามพัน บาท มา เราได้วัตถุดิบมาเพิ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลย เรา อ่ะ ไป ไม่ติดนะ เดี๋ยวผมซื้อการลดมาก่อนนะครับ เอาสักสิบก้อนเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาเยอะนะครับ อื้อหือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพ่อคุณ อะไรจะขนาดนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าคลิกแล้วไม่ติดเลยนะครับ บ้าเปล่าบ้าหรือเปล่า เพราะ เพราะคุณ โอ้โห ถามจริง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคลิกขนาดเนี้ย มันควรจะติดได้แล้วครับ อีกสาม เออ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น สิบหก นะ เออ ให้มันง่ายๆหน่อย ทิศ โธ่ ทำเป็นยาก ไอเวน ไอเวน อ่ะ ไปต่อ ยี่สิบสี่ ก้อน สองคลิก อันนี้ แปด เก้า สิบ ขาดสอง สองชิ้นนะ มา ไม่ได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ไปแล้วกัน เดี๋ยวนะ ใช้อันนี้ ยี่สิบสี่ อันนี้ สิบ ก้อน อีกสองคลิก อื้อหือ เรท เรทพี่เขาดูเดือดเกินไปปะ อ่า หรือจะไปตีวุฒแวะตีวุฒก่อน เออ แวะตีวุฒก่อน วุฒสิบเอ็ดละนะครับ ก็ ขาดป้องกันอีก เอ้ย ขาดอะไรนะ โอเค ขาดสองชิ้น ขาดสองชิ้นก็จัดมานะครับ อืม ไปไหม ไม่ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อสักยี่สิบ เอาสิบก่อนแล้วกัน ค่อยๆนะ ค่อยๆไป เดี๋ยวเขาร้อน ฮึบ ทีนึง โอ้ไม่ติด อ่ะ เอามาอีกสิบ อ่า สิบสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปที่รองเท้านะ รองเท้านี่ตัวดีเลย อ่ะ เอาสัก ยังไงเดี๋ยวมันต้องได้ตีเพิ่มอยู่แล้ว ผมเอายี่สิบสี่ก้อนไปแล้วกัน แล้วก็ กันแตก กันแตกมันใช้เท่าไหร่ กันแตกสักสิบอันก่อนแล้วกัน มา สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใช้อีกสี่เม็ด ไป โอ้โห ไม่นะ ไม่สิบสอง ไม่เป็นไร เดี๋ยว ซื้อเพิ่มละกันนะครับ จะได้ไม่เกินนะ ก็สิบหกชิ้นนะครับ ก็ การแตกห้านะครับ มา ฮึบ อ๋อ ไม่ขึ้น ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ตีจนกว่าจะขึ้นอ่ะ ที่ผมไม่ซื้อเยอะเนี่ยคือผมจะเก็บไว้ก่อนนะ เผื่อว่ามันจะมีลดราคาหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องขึ้นสิบห้าอยู่ดีนะ อันนี้กดไปก่อนแล้วกัน ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น สิบหก ห้านะ แต่จริงๆเรทมาขนาดเนี้ย มันควรจะขึ้นนะ ไป เอ้ย ไม่ขึ้น อ่ะ มันก็ติดเกือบสิบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไม่ขึ้นอ่ะ อื้อหือ ย้ายฝั่งหน่อยแล้วกัน คุณพี่ สิบหกก้อน แอบแพงเหมือนกันนะ เอ่อ ที่รองเท้า มา หรือผมควรจะซื้อเยอะๆดี ควรจะซื้อเยอะๆแล้วกดทีเดียวเลยไหม มันน่าเบื่อนะ เข้าออกเข้าออกเนี่ย ผมให้อีกสามคลิก ถ้าไม่ ถ้าอีกสามคลิกไม่ติดนะ ผมยำเลยนะครับ เริ่มร้อนแล้ว เอาดีอะ โอ้โห อะไรของเขาวะน่ะ อ่ะ สิบหกก้อน กันแตกห้านะ เฮ้ย เป็นสิบคลิกกันนะ มันร้อนว่ะ อืม โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ ไม่เอาคำหยาบ ช่างมันแล้วกัน อย่างน้อยก็ยังดีกว่าอีกเกมหนึ่งนะ ที่มันตีแล้วมันลงนะ อันนี้ตีแล้วมันก็ไม่ลงไปกว่าเดิมก็ยังดี อืม อ่า ขึ้นแล้ว โอ้โห กว่าจะขึ้น อ่าจริง นะครับ ก็สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไอ เอ่อ ตัวของแหวนเนี่ยนะครับ มันยังตีไม่ได้นะครับ ยังตีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยัง แต่ยังปลดแคปไม่ได้นะ เพราะว่าแหวนเนี่ยผมตีไม่ได้ อืม แหวนตีไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอได้มาก่อนนะครับ แล้วค่อยตีใหม่ ก็โอเคครับ จบค่าเสียหายแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกผมมี แปดแสน นิดๆนะครับ ประมาณ แปดแสนหก นะครับ ก็โดนไปประมาณ เอ่อ เกือบ สี่หมื่น แมวนะครับ ในการขึ้น สิบสอง ทั้งตัวนะ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ